ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายๆคนนะคะ อยากจะเดินทางไกล คิดเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศ คิดถึงเรื่องงานนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ได้รับข่าวดีเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสีย ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพ มีเกณฑ์ที่จะป่วยนะคะ มีโอกาสที่จะไม่สบายค่อนข้างสูงนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวลใจนะคะ มีเรื่อง มีเรื่องให้คิดนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครจะทำงานออนไลน์นะคะ ติดต่อออนไลน์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสที่จะคิดเรื่องงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับคนจากต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีฟ้านะคะ สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ